คืออยากกามาคั่ว บ่ค่อยลงซ้ำค่ะ เด้อพี่น้องเด้อวันนี้กินแกงเห็ดนะคะ แซ่บนำกันรสจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้พาพี่น้องมากินแกงเห็ด อันนี้เป็นแกงเห็ดที่ไอมาจากสวีเดนนะคะ แล้วก็เห็ด เกาลัดที่หาอยู่นี่ จะมีเห็ดผึ้ง คาลายมานำ อันนี้เป็น แจ่วกระปู เฮ็ดเองแซ่บคือเก่า อืม ข้าว ข้าวเจ้าเนี่ย อืม ไผบ่แซ่บไอ้แซ่บแซ่บพี่น้องจ้ะมาเด้อมาแซ่บนำไอ อืม อันนี้นะอัดส่งฟิตไว้คืออยากกามาคั่ว ลืมโรยน้ำปลาใส่ ข้าวมักกินข้าวใส่น้ำปลาแซ่บ กลุ่มนี้จำได้เป็นกลุ่มเห็ด ผึ้งดอกเล็กอ่ะ อืมฮะ เขี่ยซองฟิตพี่น้องเลย เพราะว่า พ่อใหญ่เราบ่ให้กินอยู่ละ บ่อยู่พร้อมละเอาสิไปหาลูกหลานเรา เห็ดผึ้งนี่อร่อยกรุบกรอบดี ตำเท่าที่แหลกได้นะคะ ปู กินยามใดก็แซ่บ แกงเห็ดผึ้ง นี่คุย ผึ้งคาลายด้วยเนี่ย เกาลัด ผักอีตุงหมดสวนบ่มี ก็เลยบ่ได้ใส่ หลายคนได้จองเห็ดผึ้งไว้ เห็ดผึ้งบ่มีเลยเลยจ้ะเหลือถุงสองถุง เอาเสียไปให้พ่อแม่ เหลือแต่เห็ดดำ อืมแซ่บเลยเห็ดผึ้งเนี่ย อันนี้เห็ดหยังเนี่ย แครอท แม่นบ่ อืมกรอบๆ อืม เมื่อคืนตอนตีหนึ่ง อาสิเป็นคนนอนดึกเด้อพี่น้อง แต่ละมื้อ แต่ละมื้อนี่อาสินอนประมาณตีสองตีสาม เป็นคนนอนดึก บัดนี้สิไปไล่เห็นเขากินส้มตำ ยากบัดนี้พี่น้องเอ้ยยาก เพราะเจ้าของมัน พยายามอดข้าวตอนแรกหั้นนะ เฮ็ดจั่งใดดีน้อวะ ตีสามครึ่งลุกมา มีหมากแอปเปิลดิบ จิ้มพริกเกลือ พอบรรเทาอ่ะนะ ถ้าอยากให้น้ำหนักลงเร็วอ่ะ ให้พวกที่มีโซเดียมหลายนะแม่พี่น้อง สิลงไวอยู่ อายแล้วบัดกินเครื่องปรุงหลายก็เลยบ่ค่อยลง ซ้ำก็ เหลือสองคำ ตักข้าวหลายพอ กินแค่แกงเห็ดนี่กะอิ่มละ ถ้าแกงเห็ดอาบมันคงสิบรรลัยเนาะ เร็วขนาด สับเสยเมนูศูนย์บาท อืมบ่ศูนย์ปานใด บ่ได้ บ่ศูนย์ปานใดบ่ได้ปลูกข้าวกินเนาะ ถ้าปลูกข้าวกินนี่ศูนย์บาทเลย อืมเฮ็ดคือฝรั่งก่อนเด้อหาแนวล้างปาก มาพี่น้อง ล้างปาก ครีมคาราเมลจ้ะ เย็นแบบเนี้ย คาราเมล อืมหวานอร่อยมาก อิ่มเลยได้ปะเนี่ย ข้าวแรงค่ะตอนแรกกับบ่กิน อันนี้เอาไปกินมื้ออื่นเข้าช่องฟิต หนึ่งนาที หมด สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย